เอา เดี๋ยวแล้วผมอ่ะ พี่นี่คอนเสิร์ตผม เออ เอา ไม่เป็นไรน้องได้ก็เหมือนพี่ได้แล้วกันนะ วันนี้ขอยำปลาดุกฟูนะแล้วก็ เอาละครับขอบคุณต้องตามมากๆนะที่มานะแล้วก็เห็นไหมเห็นวันนี้แล้วใช่ไหมว่ามันอบอุ่นแล้วก็มีความสุขขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยพี่โน่หวังว่าต้องตาจะเป็นคนดีแล้วก็เป็นน้องที่ดีอย่างนี้ไปนานๆตั้งใจเรียน นะแล้วปีหน้าเนี่ยก็จะเข้ามหาลัยแล้วถ้าเกิดว่าเอ็นติดที่กรุงเทพเนี่ย มาอยู่กับพี่โน่ก็ได้ เพราะว่า น้องบางคนเนี่ย ตอนอยู่ในบ้านเนี่ย ก็หลอกให้เราดีใจพี่ออกมาจากบ้านเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้นะ พอมีเงินหน่อยมีชื่อเสียงมีแฟนคลับหน่อยโอ้พี่ผมว่าผมอยู่ห้องอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมอยากจะไปอยู่ห้องแบบที่มัน เอาล่ะต้องตาขอบคุณมากๆนะแล้วก็เป็นเด็กดีด้วยแล้วเจอกันขอเสียงน้องผมด้วยครับ เพื่อนๆครับหลายคนเนี่ยคือผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะแต่เขาเรียกแขกรับเชิญว่า guest guest ใช่ไหม guest guest ครับผมไม่รู้ว่า guest แปลว่าอะไรสำหรับหลายๆคนนะอาจจะเป็นแปลว่าแขกรับเชิญหรือว่าอะไรแต่สำหรับผมแล้ววันนี้ แปลว่าคนในครอบครัว แล้ว ผมไม่รู้จักชื่อพวก